Bugbike shop สวัสดีครับผมวันนี้พาชม Sportster S นะครับผมทำท่อ สอง ออก สอง ทรง รีเดียสสไตล์ชุดท่อตัวนี้ทำสีทนความร้อนนะครับผมไม่ใช่ powder coat ไม่ใช่ ceramic coat ด้านในมีใยแก้ว ติดตั้งไปนานแล้วล่ะครับผมแต่วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่ร้านไปฟังความเร้าใจกัน เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับความดิบเถื่อนความเร้าใจของชุดท่อชุดนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องออกซิเจนเซนเซอร์นะครับผมไฟ เอฟ ไอ ไม่โชว์ติดตั้งครบ สาม จุดแน่นอน ใครสนใจก็ทักหาเราได้เลยจ้า